อัปเดตสถานการณ์ของบริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชนครับ ที่ล่าสุดเนี่ยไม่สามารถชำระเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ยให้กับผู้ที่ถือหุ้นกู้รุ่น เจ เค เอ็น สองสามเก้า เอ ให้ทันกำหนดเวลาในวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับ รวมมูลค่ากว่า หกร้อยเก้า ล้าน แต่ก็มีการได้ชำระเงินบางส่วนไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหก ล้านบาทครับ ทำให้ยังเหลือเงินในส่วนที่ยังไม่ได้ชำระกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยจะมีการกำหนดการจัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้รุ่น เจ เค เอ็น สองสามเก้า เอ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับ โดยวิธีการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อพิจารณากับการผิดนัดชำระหนี้ภายใต้กำหนดสิทธิของหุ้นกู้รุ่น เจ เค เอ็น สองสามเก้า เอ และการดำเนินการแก้ไขเหตุผิดนัดชำระดังกล่าวครับ โดยระเบียบการประชุมเนี่ยเรียกง่ายๆเลยว่าจะขอเปลี่ยนแปลงครับ ให้ไปขยายเวลาจาก หนึ่ง กันยายนเนี่ยเป็น ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ ปี หกเจ็ด โดยบริษัทเนี่ยจะมีแผนชำระคืนเงินต้นบางส่วนพร้อมดอกเบี้ยนะครับจำนวน สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ทำให้ยังคงเหลือเงินอีก สี่ร้อยสามสิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาทที่ต้องชำระภายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ โดยเสนอปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ดังกล่าวนะครับอีก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะไปอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งบริษัทเนี่ยจะเสนอผู้ถือหุ้นกู้นะครับ พิจารณาอนุมัติผ่อนผันการผิดนัดชำระเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ ในวันที่ หนึ่ง กันยายนให้ไม่ถือเป็นการผิดนัดครับ โดยกำหนดสิทธินะครับ โดยไม่เรียกชำระหนี้ตามหุ้นกู้โดยพลันหรือว่า call default ครับสำหรับหุ้นกู้อีก หก รุ่นที่ เจ เค เอ็น เนี่ยได้หารือนะครับ รวมกับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เพื่อกำหนดวันประชุมผู้ถือหุ้นกู้ทุกรุ่น เพื่อพิจารณาขอผ่อนผันเหตุผิดชำระหนี้ ข้อกำหนดสิทธินะครับ ไม่ถือเป็นเหตุผิดนัด และไม่เรียกชำระหนี้ตามหุ้นกู้โดยพลันหรือ call default นะครับ ก็จะมีการประชุมอีกทีนึงนะครับ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมปี หกหก ครับซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่กระทบนะครับกับเรื่องของการจัดประกวด Miss Universe ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยก็มีแล้วนะครับ เรียบร้อยนางงามก็เชียร์กันได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา